GED เหมาะกับใครบ้าง ติว GED คว้าวุฒิ ม.6 ระยะสั้น 90 ชั่วโมงที่ The Planner สอนสดทุกคลาส ติวชัดตรงประเด็น เนื้อหาตรงตามข้อสอบจริง GED เหมาะกับคนที่ 1. เหมาะกับคนที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษ GED 4 วิชา เนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษล้วน ต้องเข้าใจภาษาอังกฤษจึงจะเข้าใจเนื้อหาและสอบผ่านได้ แล้วถ้าไม่มั่นใจภาษาอังกฤษจะเรียนไหวไหม ที่ The Planner Education มีคอร์ส PGED เพื่อปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษ สร้างความเข้าใจในเนื้อหา GED ทั้ง 4 วิชา และเตรียมความรู้ความเข้าใจก่อนติวจริง 2. เหมาะกับคนที่อยากเรียนทุกวิชาแบบรวบรัด GED มีทั้งหมด 4 วิชา ได้แก่ Math Science IOA Social Studies ซึ่งจะสรุปรวมเนื้อหาชั้นม.ปลายแบบรวบรัด แต่จะไม่ได้เจาะลึกมากเท่าหลักสูตรปกติ 3. เหมาะกับคนที่อยากเรียนต่อคณะอินเตอร์ เพราะ GED เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ จึงเหมาะกับการเข้ามหาวิทยาลัยอินเตอร์ สามารถใช้ยื่นเข้าได้ทั้งมหาวิทยาลัยในไทยและต่างประเทศ 4. เหมาะกับคนที่ต้องการจบม.6 เร็วๆ ผู้สอบ GED ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป สามารถไปสอบได้เลย ไม่ต้องรอถึง 3 ปีก็จบม.6 ได้ มีเวลาเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัย ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น Don't waste your teenage time. กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน